โชซึงซาจา นี่คือเรื่องเล่าของคนเกาหลีค่ะ โชซึงซาจา เป็นวิญญาณพยาบาทของเกาหลีค่ะ ว่ากันว่า โชซึงซาจาคือ วิญญาณของคนที่ตายอย่างน่าอนาถหรือตายโดยไม่ได้รับความเป็นธรรม เช่น ถูกฆาตกรรม ฆ่าตัวตาย หรือตายในอุบัติเหตุ วิญญาณเหล่านี้จะเต็มไปด้วยความโกรธแค้นและอาฆาต จึงวนเวียนอยู่บนโลกเพื่อแก้แค้น หรือตามหาคนที่ทำให้พวกเขาตาย โชซึงซาจา มีรูปร่างหน้าตาแตกต่างกันไป ขึ้นอยู่กับสาเหตุการตายและความแค้นของพวกเขา บางตนอาจมีรูปร่างน่ากลัวเหมือนปีศาจ บางตนอาจมีรูปร่างเหมือนมนุษย์ธรรมดา แต่จะมีแววตาที่เต็มไปด้วยความโกรธแค้นและอาฆาต โชซึงซาจา มีพลังอำนาจมากมาย เช่น สามารถทำให้คนเจ็บป่วย เกิดอุบัติเหตุ หรือเสียสติได้ บางตนก็สามารถเข้าสิงร่างมนุษย์ และควบคุมร่างกายของคนคนนั้นได้ ชาวเกาหลีเชื่อว่า โชซึงซาจา เป็นวิญญาณที่อันตรายมาก ใครที่พบเจอมันมักจะประสบกับโชคร้าย หรือถึงขั้นเสียชีวิต และนี่ก็คือ